วิ่งเนี่ยเป็นการเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวของน้องครีม Family นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาดูอาการของเบอร์ดี้นะคะ เบอร์ดี้จ๋า เออจ้า เออนะคะ เบื้องต้นนะคะก็ ทาน โอ้โหดูทำหน้าทำตา ทานหญ้าได้น้อยนะคะ ยังทานได้ไม่เยอะนะคะ พาไปเดินเล่นนะคะ อันนี้พามารักษาแผลใจบอเบอร์ดี้ <laughs> พามาอยู่กับครอบครัวนะคะ เสร็จแล้วก็จะพาออกไปอยู่คนเดียวนะคะ ไป เอ้ย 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 สายตา ดูสายตา
จะให้ เบอร์ดี้กิน
เกลือแร่นะคะ
เกลือแร่นะครับ ต้องหาวิธีนะครับ คือเบอร์ดี้จะรู้นะครับว่าเราจะทำอะไร เราจะแอบก่อน
เรา พ่อควานจะแอบนะคะ เป็นการ ซ้อม <laughs> ก็คือครั้งแรกต้องให้ได้นะคะ ต้อง ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เกลือแร่นะคะ อยู่นะคะ เบอร์ดี้ได้กินเกลือแร่ให้ได้นะคะ ตอนเช้าก็ได้นะคะ ได้แบบว่า ลงกลพ่อแอดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรานะคะ ติดตามชมนะ ห้ามพลาดนะท่านค่ะ ห้ามกระพริบตา
ตัวนี้
จับตัวไหน
ตัวที่ปืน เดี๋ยว
แอบมาให้เบอร์ดี้เห็นนะคะ ว่าถ้าผสมน้ำนี่คือไม่ได้นางไม่กิน เราต้องรีบ ทำยังไงก็ได้ให้เข้าปากนะคะ เบอร์ดี้ให้ได้นะคะ
ถูกบ้างอะไรบ้างก็ ไม่
ดีกว่าไม่ได้
เฮ้ยไม่แอบดูอีก
มาแอบดูอีก
เอ้ย
โอ้ยดูมาแอบดูนะ มาแอบดูได้ยังไงอะอุตส่าห์เล่นซ่อนแอบนะ
ดิอย่ามาแอบดูลบไปลบไป
มาแอบดู มาแอบดูพ่อแอดนะคะ มาดูว่าโอ้พ่อแอดทำอะไรนะ โอ้ยตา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 ย
ถอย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  ถอย การแอบดูอีก
อย่าเพิ่งเอาน้ำใส่ ทีนี้เอาน้ำใส่ไปเลย
ก็ได้ดีเนาะ
ได้อยู่กำหนึ่งเลย สองซองได้อยู่นะคะ
เดี๋ยวแรกยังไงก็ติดปากอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ไม่กล้าอาปากเลยเห็น การหลบถึงการมาแอบดูอีกเนี่ย
<laughs>
ก็มีแรงขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับวันนี้ เมื่อวาน
น้ำต้มก็ไม่ดื่มอีกนะคะน้ำอะไรก็ไม่ดื่มนะคะต้องดื่มน้ำจากสายยางเท่านั้นนะคะ
การ
กลัวโดนหลอกล่อนะคะ
โอ้ย เป็นอาการถ่ายท้องเนาะ ก็ ปกตินางก็อาจจะนานหน่อยนะครับ
ยังไงนะยังไงนะคะพ่อควาน
เป็นอาการถ่ายท้องนะครับปกติที่เคยถ่ายมานานก็อาจจะ นานหน่อยนะครับมา
ขนาดไหนนานขนาดไหนอะ
คือที่สุดก็คือ20 กว่าวันนะครับ
โอ้โห20 กว่าวันนะคะเบอร์ดี้
หนัก แต่วันนี้คงเที่ยวนี้คงจะไม่ถึงนะครับ ร้อย
พ่อควานบอกว่าเที่ยวนี้ไม่น่าจะถึงนะคะ อาจจะแค่อาทิตย์หนึ่งนะตอนนี้ก็
มา
เข้าวันที่5ไม่พ่อ นะ
ตั้งแต่ฝนตกอะวันไหน
นั่นแหละเข้าวันที่5นี่แหละค่ะ
ไม่รู้ ก็ถ่ายก็เริ่มออกมาเป็นก้อนหน่อยแล้วนะครับตอนนี้ แต่ ยังกิน ไม่ค่อยได้เต็มที่
ถอยทำไมถอยซะขนาดนั้นเบอร์ดี้
มาสวยป่ะ
ถอยไปไหน
มีการถอยเข้าถอยออกแสดงว่ามีแรงแล้วนะครับ
<laughs>
เฮ้ย เมื่อวาน
เบนเบนอ่ะเบน
ยังไม่ เดินอย่างนี้นะครับเมื่อวาน
ไป
มา
อ๋อ
เอาถ่ายนะครับวันนี้ถ่าย3 ทีแล้วนะครับ แต่เช้าแล้วก็ ตอนสายๆแล้วก็ตอนนี้นะครับตอนเย็น
ก้อนเดียวพ่อ ก้อนเดียวเอง
ก้อนเดียวแล้วมั้ง ก้อนเดียวก็ก้อนเดียว
ถ่ายแค่ก้อนเดียวนะคะ เพราะว่านางยังทานอะไรได้เยอะถือว่าเป็นก้อนแล้วนะคะค่ะแต่ว่าถ่ายได้ไม่เยอะนะคะ
ท้องไม่บวมนะครับท้อง เราก็ปกติ ท้องเบอร์ดี้ก็ไม่บวมนะครับไม่บวมไม่อืดขึ้นนะ
ไม่อืด ไม่อืดใช่ไหม
ไม่อืดนะครับก็เหมือนตามปกติทั่วไปนะครับ
ที่เราดีที่เราไม่อะไรมากคือเขาดื่มน้ำได้เนาะ
ดื่มน้ำ
อ่า
แต่กินทานหญ้าได้น้อยนะครับ แต่ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ เดินเร็วแล้วนะครับมีแรงแล้ว เดินน้ำเกลือไป
ต้องพาไปหาน้องวัว
สาม
ต้องพาไปหาน้องวัวไหมจะได้วิ่ง
ต้องไปหาโจโจ้ผู้บ่าว
<laughs>
จะพาไปหาพี่โจโจ้
โอเคค่ะเดี๋ยวเราตามเบอร์ดี้ไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู บริเวณนะที่เบอร์ดี้นอนในช่วงกลางคืนนะท่านคะเดี๋ยวตามไปรับชมกันเลยนะคะ
มานี่มานี่มานี่ ลงมันทางนี้นี่ มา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 
จะไปหาบัว
มา มา
วิ่งเลยเบอร์ดี้วิ่งให้ดูหน่อยแล้ว วิ่งให้แม่แม่ดูหน่อยแล้วหนูจ๋า โอเคเบอร์ดี้ทำไงเบอร์ดี้เบอร์ดี้
เออ
เบอร์ดี้เบอร์ดี้ เฮ้ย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 ดูทำหน้านี่นี่เอายังไงดิเฮ้ยเฮ้ย เจอคู่อรินะเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อน
ไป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 
เอาวิ่งมาละ นี่นี่
นี่ นี่นี่
นี่ นี่เอาไงล่ะ
มามามา
ไป
มา น้อง เวลานี่โกบี้กันแล้วไม่ห้ากัดครั้งเลยทีนะ ต่างคนต่างหลบโอ้ ทำลายแล้วโหยกำลังนี่แล้วเนี่ย โอ้ไปกัดครั้งไปกัดตาตู้
เพื่อนไม่สนครีมเอ้ยเบอร์ดี้ เพื่อนเดินตามกันละเดินตามกันละ <laughs> นะคะไปกันต่อเลยค่ะ
ไหนรักยังไงโอ้จ้าจ้าจ้าโอ้ โอ้ จ้าจ้าจ้า โอ้ โอ้ โอ้ทำเหมือนเป็นเด็กบ่อย ไหนกินนมก่อน กินนมเหี่ยวเหี่ยวก่อน เออโอ้ยเต็มหัวแล้วเนี่ย ไปไปไป ทำเหมือนเด็กไม่ได้แล้วบดี ไปไปไป
อ๋อดูทำหน้าทำตา โอ้วิ่งแล้วอ่ะโอ้วิ่งแล้วอ่ะ
ไปกินไผ่ไปไป มามามา
ถึงจุดนะที่พ่อแอดนะคะก็คือให้เบอร์ดี้นอนในช่วงกลางคืนแล้วนะคะก็คือให้นอนอยู่บริเวณนี้นะคะจุดนี้เลยนะคะมี
จะมีที่พิงเวลานอนนะจะได้
เนินดินนะคะมีกองดินมี คันนาเอาง่ายๆเนาะเป็นคันนาเวลาเขานอนนะคะเขาจะได้พิงตรงนี้ได้นะคะ
มามามาเดี๋ยว
ก็สังเกตทุกตอนเช้าเนาะกลางคืนมาแอบดูเขาก็จะนอนพิงกับตรงนี้นะคะ
ลอยเห็นไหมลอยเขานอนอ่ะ
ขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะที่ให้ไม้ควาน ผูกเบอร์ดี้ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวไปสั่งหญ้าคุณแม่อะไรนะ
เดี๋ยวก็จะนำคะแนนที่คุณแม่ออนอนงนะคะส่งมาให้นะคะเราจะไปซื้อหญ้าอ่อนนะคะเป็นหญ้าใบข้าวนะคะมาให้กับเบอร์ดี้ได้ทานนะคะเพราะว่าเขาทานหญ้าได้2วันนะคะ3วันนี้แล้วแต่ว่าทานได้ไม่เยอะนะคะ ก็จะนำคะแนนตรงนั้นที่คุณแม่มอบมาให้นะคะไปซื้อหญ้าให้กับเบอร์ดี้ได้ทานนะคะเป็นหญ้าใบข้าวนะคะขอบพระคุณคุณแม่ออนอนงมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะอาการเบื้องต้นนะคะก็ ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าไม่ได้เต็มร้อยนะคะดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะนะคะ สังเกตหน้าตาทำตาแอบเบลได้แล้วนะคะ <laughs> ก็ถ่ายนะคะถ่ายแล้วนะคะวันนี้ถ่าย3ครั้งแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นก้อนแล้วแต่ว่าถ่ายไม่เยอะเพราะว่าเขาทานอาหารน้อยนะคะก็ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ ติดตามรับชมนะคะสังเกตอาการเบอร์ดี้กับครอบครัวแม่ควานไปทุกๆวันนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะก็ขอให้เบอร์ดี้หายไวๆนะคะจะได้มาเป็นสีสันของครอบครัวต่อไปนะคะเบอร์ดี้ สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีนะคะ
ไปไหนมานี่